สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวันนี้ก็ได้ นำวัตถุมงคล มารีวิว ให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูอาจารย์ เล่มนี้ ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เล่มนี้จะเป็นด้าม งาฝักไม้นะคะ ขนาดความยาวก็เกือบ7ใบเฉพาะใบก็4นิ้ว สวยเก่าสมบูรณ์ทั้งด้ามและฝัก ก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้รับชมกันอีก กับมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล วันนี้ก็ไม่ได้ เข้ามาชมมาพิจารณา ดู นะคะความเก่าความเป็นธรรมชาติ มียุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล ลายสีมาเปลวเพลิงสวยงาม เก่าบ้านๆเก่าธรรมชาติ เก่าเดิมๆด้ามงา ความแตกร้าวของงานะคะความเก่า ทิ้งร่องรอยความเก่า ก็ ดูชมพิจารณากันดู ท่านที่รักและศรัทธา ในวัตถุมงคลของ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นกนก ใบมีด เนื้อก็จะเป็นสีดำแล้วก็เหล็ก สันมีดก็ฝังตะกรุดเหมือนเดิมมีดหลวงพ่อรุ่ง จานตรงกลั่นแน่นนะคะ ดูกัน แน่นไม่คลอน วันนี้ก็ได้นำมาให้รับชมอีก พิจารณากันดู เก่าเดิมๆ ชมกันไปถูกใจหรือว่าอยากจะ สอบถามหรือว่าพูดคุยเพิ่มเติมก็ทักไลน์เข้ามาได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 092 6629 665 รุจิการนะคะ ก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมได้พิจารณาความเก่าความ เป็นธรรมชาติของมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ชมแล้วถูกใจยังไงก็ทักทายเข้ามากันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 092 6629 665 รุจิการค่ะ รุจิการนะคะ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะท่านใหม่ๆที่เข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะได้นำมา รีวิวสั้นๆให้กับทุกท่านได้ชม ได้ดู ได้พิจารณา มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ความยาวรวมด้ามฝักก็เกือบ7 นิ้วนะคะว่า เล่มนี้ก็จะเป็นด้าม งา ฝักไม้ ท้ายนี้ก็บารมีขอบารมีครูอาจารย์ ปกปักรักษาคุ้มภัยให้ทุกท่าน ได้เดินทางไปไหน ใกล้ๆก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ รุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ